ย นายเอ้ย สูบเบาๆหน่อยเด้อ เบากว่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นไขมันพอกตับสะสมนะ เอาจริงๆ อย่างเช่นสูบหนัก หรือว่าดื่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือบางทีมันสะสมในร่างกาย เพราะว่าในหนึ่งปีอะคนเป็นโรคตับเยอะมาก เราคือไม่แสดงอาการนะ อย่างเช่น เป็นท้องอืดเป็นปะ หรือว่าเจ็บชายซี่โครงเริ่มมาแล้วนะเริ่มตาเหลืองแล้วนะ
ตาเหลืองเนาะ
เนี่ยเนี่ยเริ่มตาเหลืองแล้ว
ตาเหลืองนี่คือแบบตับไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่ตับไม่ไหวแล้วแล้วก็เบื่ออาหารนะคะ
มันขับของเสียออกไม่หมด
อ่อนเพลียเรื้อรังหรือบางคนเริ่มมีผื่นคันตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากทำให้ตับแข็งแรง
หนึ่งเซตล้างไขมันพอกตับได้เลย
เอางี้ใช่หนึ่งเซตนะคะล้างไขมันพอกตับไปเลยนะคะสามกระปุกแบบนี้ค่ะ พิมพ์รหัส สามสาม จะได้ราคาตกหลักสิบเท่านั้นเอง คือทานต่อเนื่องวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล จะได้ประโยชน์จากตัวผงวอลนัทที่อุดมไปด้วยตัวกลูตาไทโอนแล้วก็ตัวโอเมก้าสามนะคะล้างสารพิษให้ตับของเราด้วย แล้วก็มีตัวอาร์ติโชกนะคะ มีสาระสำคัญคือช่วยเรื่องของไซนาลีนนะคะ กระตุ้นการทำงานของตับให้ตับมีความแข็งแรง ลดการอักเสบ แล้วมีตัวเคอร์คิวมิน หรือว่าขมิ้นชันนะคะ ช่วยล้างเมือกไขมันให้ตับของเราคือล้างสารพิษตกค้างด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะคะ คือกินหรือเปล่า ดื่มหรือเปล่า เริ่มเจ็บหรือเปล่า เอาเซตนี้ไปนะคะ ดูแลก่อนเริ่มต้นก่อนที่จะไปชน เซตนี้สามกระปุกสองร้อยเก้าสิบ บาท พิมพ์รหัส สามสาม ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่หาแอดมินด่วนค่ะ